โอเคทุกคนสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็มาแบบใสๆนะ <laughs> ใสตรงไหนวะ <laughs> เริ่มออกอาการละ ติดเป๊ะ บิ๊กบิ๊กบิ๊กเป๊ะบิ๊กแดงโอ้โหเท่จัดเชื่อ ผมอยากโดนตบจังเลย เดี๋ยวลงพีคนะครับผมผมไม่เคยลงที่ไหนนอกจากพีค พีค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 ไม่หรอกเมื่อกี้จะลงหอนาฬิกาแต่พูดมากฮะลืมดูเลยหอนาฬิกามาแล้วช่วยไม่ได้นะพนุ่ม <laughs> เป็นไรวะไม่รู้ ไม่เป็นฮะ เป็นตัวเองนั่นแหละฮะ <laughs> เขาบอกมึงบ้าปะนี่ <laughs> ไม่ได้บ้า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  ก็ผมไม่ได้บ้าอย่างที่ใครเขาพูด ก็ผมไม่ได้เก่งอย่างที่ใครเขาว่า ขอปืนได้ไหม ขอปืนได้ไหมกูจะไปตายเออไม่ใช่ กูจะไปเอาที่หนึ่งเออ อยู่ไหนอะที่เมื่อกี้ เมื่อกี้มีหนึ่งที่ โอเค เราจับสองไว้อ่า ยู เอ็ม พี กันดีกว่า มาแล้ว <laughs> อยู่ไหนอะ ฝั่งนู้นเล็งได้ปะ หวังว่าเล็งไม่ได้นะจ๊ะ โอ้โหไม่น่าตายวอลเลยจบแล้ว <laughs> จบแล้วยัง เยโด หมดตี้ไปดี เกมนี้ขอเล่น เอ เอ็ม แปด นะครับผม แล้วก็สเปซ กูตีน ขึ้นบ้านก่อนจะตายเอา <laughs> หมดตี้ไปดี โอ้ยเมื่อกี้ตื่นเต้นตื่นตันไปหมด ตื่นตันตื่นเต้นตื่นตัน ว่าจะแพ้ซะแล้ว แต่โทษทีผมมันโหด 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 <laughs> โหดโหดโหดเกือบตายหายอยู่แล้ว <laughs> โหดโหดแต่เกือบตายหายอยู่แล้ว เราคือราชาเรา ก็แค่ แป๊บเดียวนะราชา <laughs> ราชาพริก แมปนี้แมปเดียวเท่านั้น บอกเลยถ้ามีหลายตี้ผมว่าผมตายปะ เฮ้ย จะเล่น ยู เอ็ม พี แหละตอนแรกจริงๆ แต่ดูจาก เขาเห็นปะ เขายิงใครอ่ะ เขายิงใครอ่ะฮะ ยิงใครอ่ะฮะ เออไม่ใช่บนป้อมเลยบ้านแอลบ้านแอล <laughs> หลอนหลอนหลอนกับไอ้บนป้อมละ เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่ง ฝัน ไม่มีนี่ แล้วใครเอารถมาทิ้งนี่ฮะ <laughs> บอกแล้วเจ็บ แล้วนี้รอแหละครับผมหกคิวไปละ เกมนี้จะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย ไม่แดงอ่ะ เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ไหนอะ จะตาย ไม่รู้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ไหนนะ อยากรู้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ไหนวะ จะได้สอย เอ ดับเบิลยู เอ็ม ฮะ ไม่ใช่อะไรหรอกครับผม จะได้สอย มีคนอยู่ข้างบนด้วย โอเค จบ นี่ไงตัวโหดแตกแล้ว หนึ่งหนึ่งครับผม แม็กอาเกือบหมด แต่ไม่รู้อีกตัวนึงอยู่ไหนนะ เกือบตาย เกือบตาย เอ ดับเบิลยู เอ็ม โอ้โหย ไอ้วอพี่จะหมด เกือบตายว่ะ ไม่รู้ปืนไกลหรือว่าปืนชาร์จไม่รู้นะครับผม ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอ skill มาก่อน โอ้โห ผมแตกว่ะ โอเคโหสามคิวโหไก่แต่ละทีมนี้ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับ โอเค ขออภัย เอฟ ซี ที่อุตส่าห์ลุ้นนะฮะ <laughs> ได้แต่สเปซเล่นไม่ถนัดอะจริงๆ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน เกมนี้ก็สิบเอ็ดคิว damage สี่พันสองร้อยหกสิบหก โอเค บ๊ายบายครับ
Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear.